เกิดอะไรขึ้นมีเสามียิมเกิดขึ้นเยอะมากมาย สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับในช่วงของ PoGO Short News นะฮะเราจะมาพูดถึงข่าวสั้นๆนะฮะใช้เวลาไม่มากนะฮะข่าวในรอบวันหรือว่าข่าวอะไรที่มันด่วนๆนะฮะเราจะมาคุยกันนะฮะถ้าใครยังไม่กดกระดิ่งนะฮะกด subscription ก็กดไว้เลยนะฮะข่าวเราจะมีข่าวด่วนๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับก็วันนี้นะครับมีข่าวบอกว่านะครับมีเสามียิมเกิดขึ้นเยอะมากมายนะครับก็ หลายคนก็โอ้โหดีใจมากนะครับอย่างบ้านนอกคอกนานะฮะชนบทพื้นที่ห่างไกลที่ไม่ค่อยมีเสาไม่ค่อยมียิมนะฮะมันก็เกิดเสาเกิดยิมขึ้นมานะครับ ส่วนใหญ่นะฮะเสาก็จะเป็นเท่าที่ดูนะฮะแล้วก็ สังเกตจากโลกออนไลน์นะครับจะเป็นเสาที่นะครับเกิดจาก Google Map นะฮะร้านค้านะครับร้านอาหารนะครับสถานที่สำคัญสำคัญที่มีคนเช็คอินเยอะๆนะครับก็จะเกิดเป็นเสานะครับผมบางที่เนี่ยผมงงมากเลยนะฮะ บางรูปเขาบอกว่านู่นเลยครับเกิดกลางทะเลเลย <laughs> นะครับก็ไม่รู้ไปเกิดได้ยังไงนะครับผมก็ ว่ากันไปนะครับก็เสานะครับ ใช้อ้างอิงในการขอเสาไม่ได้นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเพราะว่าทีมงานเองก็แจ้งมาแล้วนะครับว่าเขาอยากให้เกิดเสาขึ้นมาเยอะๆแต่ว่าเสาบางเสาอาจจะไม่ใช่เสาที่มีคุณภาพมากนักนะครับก็อาจจะมีการ report แล้วก็ย้ายเสาได้ในอนาคตหรือว่ารีมูฟหรือว่าเอาออกไปเลยในอนาคตได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่ามั่นใจอะไรมากนักนะครับเสาบางเสาเนี่ยนะฮะพอมันออกไปแล้วนะครับมันก็หายไปเลยนะครับ คือต้องเข้าใจว่าเสาที่มีคนตรวจกับเสาที่เปิดขึ้นมาอัตโนมัติเนี่ยบางอันนะฮะบางเสาเนี่ยอย่างเช่น เสาที่เป็นโรงพยาบาลเงี้ยนะครับมันไม่สมควรจะเป็นเสานะฮะมันก็จะเกิดเป็นเสาขึ้นมาได้นะครับในอนาคตเขาอาจจะเอาออกก็ได้นะฮะอันนี้ ว่ากันไปนะฮะอย่าง ในข่าวที่เขาบอกนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีเสามียิมเกิดขึ้นนะฮะก็ลองมาดูกันนะครับว่า เสา มันเหมาะสมหรือเปล่าถ้าไม่เหมาะสมอาจจะสั่งย้ายหรือว่าถ้าใครมีเสาเฮ้ยดูแล้วเหมาะสมถ่ายรูปเข้าไปเพิ่มเติมได้นะครับเนื่องจากเสาที่ให้มากับยิมที่ให้มายังไม่มีรูปนะครับก็ใส่รูปเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับผมแล้วใส่ชื่ออะไรที่มันถูกต้องลงไปได้คำอธิบายใส่เพิ่มลงไปเลยนะครับผมในอนาคตอาจจะเอาออกในเสาที่บางทีมันไม่เหมาะสมไปเกิดกลางสี่แยกเงี้ยนะครับไปเกิดกลางทะเลเงี้ยนะฮะหรือว่าไปเกิดในสถานที่ที่ มันไม่ค่อยปลอดภัยนะฮะอย่างเช่นหน้าโรงพยาบาลเงี้ยนะครับถามว่าทำไมหน้าโรงพยาบาลมันไม่เหมาะสมนะฮะลองคิดดูว่าโอ้เกิดมีคนไปออเล่นกันเยอะๆแล้วก็มันจะไปขัดขวางพวกรถฉุกเฉินนะฮะหรือว่าพวก สถานีอะไรอะสถานีดับเพลิงเงี้ยนะครับมันจะไม่เหมาะสมเอานะครับเสาบางเสานะครับที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะถูกลบในอนาคต นะครับแต่เสาบางเสาถ้าเป็นพวกร้านเนี่ยผมว่ามันน่าจะอยู่แหละนะครับร้านอาหารร้านอะไรที่มีคนเช็คอินเยอะๆนะครับอาจจะอยู่ต่อไปนะครับโอเคนะฮะใครมีเสาใหม่เกิดขึ้นนะฮะมาพูดคุยกันได้นะฮะผมรอพูดคุยกับทุกท่านอยู่นะครับลงมาคอมเมนต์ผมรออ่านอยู่เลยนะครับใครยังไม่กด subscription นะฮะกดกระดิ่งนะฮะกดกันด้วยนะครับสำหรับ โปโกช็อตนิวนะฮะข่าวนี้ก็ไว้แค่นี้สวัสดีครับ